สวัสดีนะครับผม เออ เหลืออันสุดท้ายนะครับอันนี้ โอ้ติดกัน วินาศสันตโลเลยนะสำหรับบิ่งนี้นะครับ อันนี้ก็ติดเหมือนกันนะถ้าเป็นล้อยางนะครับ แต่วันนี้เอาล้อเหล็กนี่แหละมาปั่น ดูเก็บมุมก็ไม่หมดข้อเสียของไอ้เจ้าล้อเหล็กนี่แหละครับถอยไม่ได้ ลองถอยแล้วทีนึงโอ้โหลั่นโปะโปะโปะ เกือบไปแล้ว คอยดูว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับบิ่งนี้ ผมว่ามันไม่น่าติดหรอก <laughs> ถ้าติดก็ จบข่าวนะครับ ไปเดี๋ยวไปปั่นกันนะครับ น้ำมันถังหนึ่งไม่พอนะท่านผู้ชม เมื่อคราวที่แล้วพอนะครับที่ปั่น อันนี้มีนิดเดียว จะหมดแล้ว เดี๋ยวรอให้คนมาส่งน้ำมันนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บ ทีละครึ่งก่อนดีกว่า เอาแบบชัวร์ๆดีกว่า <laughs> ถ้าติดมาแล้วยุ่งเหมือนกันนะครับ เราจะเก็บทีละครึ่งนี้ค่อยๆวนไปเพราะว่าฝั่งนู้นมันเป็นสระเก่านะท่านผู้ชม รอยรถเกี่ยวก็ทำหลุมมาเยอะเหมือนกันนะครับ เนี่ยยุบยาบยุบยาบเลยเนี่ย นะมีแต่รอยหลุมรถเกี่ยว ถ้าล้อยางมาก็ สองคันก็ติดสองคันนะท่านผู้ชม ถ้ามีพายก็ช่วยช่วยช่วยได้เยอะ โอ้ โอ้จมมาแล้ว หน้าลอยเลยนะครับ นี่นะตรงนี้ติดโอ้โห อันตรายเดี๋ยวต้องค่อยๆเก็บไปนะครับ ปลอดภัยไปดีกว่า นี่ด้วยนะครับนี่นะนี่นะ แถวนี้นะมาติดนะครับ โอ้ย ก็ปั่นได้เยอะแล้วนะครับท่านผู้ชม คราวนี้เหลืองานที่ ไม่หมูแล้วแหละ <laughs> เอา ไปไหวหรือเปล่า นี่นะครับ ลุยอย่างเดียวนะครับผม ก็ยังดีนะครับที่พื้นข้างล่างนั้นมันค่อนข้างแข็งหน่อยนะครับถ้าไม่อย่างนั้น ติดแน่นอนนะถ้าเป็นดินกะทิเขาเรียกว่าดินกะทิหรือเปล่านะ มาเลยอีกนิดเดียวลูกพี่ คุยใครคุยกับพี่สันนี่แหละ นะตอนนี้น้ำมันก็น่าจะหมดไป เยอะแล้วนะครับหมดไปประมาณ ห้าลิตรกว่าได้นะครับ ถือว่าเยอะถือว่าเปลืองมาก ยิ่งปั่นก็ มันมันเละไปเรื่อยนะครับท่านผู้ชม อืมแต่ว่าลงรอยแรกนี้อาจจะหนักรถหน่อยนะครับ พอจะปั่นมารอยสองรอยสามรอยสี่ก็ ธรรมดานะครับแต่ว่ามันก็ลึกนะ อาจจะเป็นเรื่องง่ายสำหรับล้อเหล็กนะครับท่านผู้ชมนี่หลุมนี้ โอ้โหล้อยางนี่ผม เมื่อคราวที่แล้วเนี่ยมาติดตรงนี้แหละติดแอกเลย วินก็ไม่ขึ้นนะครับ ดึง ก็ไม่ขึ้นเออดึงไม่ขึ้นแต่ว่าวินขึ้นนะครับไต่โซ่ขึ้นอยู่ อ่ะก็ น่าจะ ผมน่าจะวนอีกแค่รอบเดียวนะตรงนี้นะตรงนู้นนะแต่ไม่ต้องไปนะเพราะว่า เดี๋ยวให้อีโก้งมาเก็บนะครับ โอ้ถือว่า ลงลงได้ลึกมากนะเมื่อก่อนแถวนี้จะไม่มาเลยนะครับช่วงนี้นะอันนี้มีล้อเหล็กมาก็ไปได้ถือว่าหนักเอาเรื่องนะครับ เรื่องน้ำมันไม่ต้องพูดถึง น่าจะ วิ่งนี้น่าจะมีหกลิตรนะสำหรับไร่กว่าๆนะครับ ฮะโอเคครับวิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ